สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิปดวงความรักเนาะ ความรู้สึกของชาวธาตุน้ำนะคะ ของตัวคุณนะที่มีต่อเขาคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มการ take action แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เนื้อหาสลับกับก่อนหน้านี้นิดนึงนะ เป็นความรู้สึกของตัวคุณเองอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับชาวสองนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ พลังงานของชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ วันนี้มันใช้เป็นไพ่สำรับใหม่นะคะ ตัว Guardian Angel Message Tarot นะคะ ตัวนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ไพ่อาจจะใบใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ โอเค ว้าว มีไพ่ Three of Air นะคะ 3 ดาบ 2 ดาบ แล้วก็ 6 เหรียญนะคะ พลังงานของคุณช่วงนี้เหมือนกับกำลังลังเล สับสนนะคะ อยากที่จะ คือเหมือนกำลังจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกในทิศทางไหนดีนะคะ จะซ้ายจะขวาดีนะ มีไพ่2ดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็มี3ดาบขึ้นมาด้วย มันรู้สึกว่าเหมือนเราอยากที่จะต้องได้รับการ healing แล้วอะ คือมันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะรู้สึกว่าบอบช้ำกับในเรื่องราวของความรักความรู้สึกนะคะ บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยโอเคเนาะ หรือว่าอยู่กับในเรื่องที่มัน toxic มาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อยากที่จะ healing แล้วแหละ อยากที่จะเดินออกจากอะไรตรงนี้ไป เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนิดนึง มีไพ่6เหรียญขึ้นมา เป็นในเรื่องของการแบ่งปัน เป็นในเรื่องของการให้การรับ ที่บางคนก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่ามันมีการให้การรับที่มันไม่ได้เท่าเทียมกันมากในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานคร่าวๆนะคะของชาวธาตุน้ำนะ มันขออนุญาตใช้เป็นสำรับนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคนนั้นนะคะ มีไพ่7เหรียญขึ้นมานะ ชาวธาตุน้ำ 8ไม้เท้านะคะ มีอะไรอีกคะ 8เหรียญนะคะ ขออีก1ใบค่ะ 9ดาบนะคะ เราว่าตอนนี้คุณก็กำลังคิดมากเกี่ยวกับเขาอยู่นะคะ หลายๆคนมีความกังวล มีความวิตกกังวลนะคะ เวลาที่นอนตอนกลางคืนก็อาจจะมีการนึกถึงเขาด้วย พูดถึงประสิทธิภาพในการนอน พูดถึงในเรื่องของการรอคอยข้อความ รอคอยเมสเสจ รอคอยการโทรหาของเขาคนนั้นอยู่นะคะ มีไพ่8เหรียญขึ้นมาด้วย เรามองว่ามีโอกาสที่คุณจะใช้ความพยายามอดทนในช่วงระยะเวลานี้นะ ก็เป็นการรอคอยนั่นแหละค่ะ รอคอยผลของมันนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะได้มีความพยายามทุ่มเท กับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอย่างเต็มที่แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวผลของมันแล้วนะคะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ คุณรู้สึกยังไงอีกคะในช่วงเวลานี้นะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่ The Sun ขึ้นมาค่ะ 1 ถ้วยนะคะ 7 ไม้เท้า แล้วก็ The Strength ขึ้นมานะ ช่วงเวลานี้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันยากเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่ามันกำลังจะมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว แล้วพลังงานคุณก็ค่อนข้างมีความสุขนะคะ ไม่ได้อยู่แบบทุกข์เศร้าอะไรขนาดนั้น เพราะ ดูแล้วเนี่ยพยายามที่จะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยตัวคุณเองให้มันแบบ manage ได้แบบออกมา แบบโอเคเนาะ ไม่ได้แบบรอคอยให้แบบอุ๊ยปัญหามันถูกแก้ถูกสะสางไปเองนะคะ คุณจะใช้ความพยายามนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้มันค่อนข้างที่จะโอเคและพึงพอใจ ในตัวของคุณเอง คือคุณค่อนข้างพอใจกับตัวเอง แล้วก็พอใจกับสิ่งรอบข้างนะ เดี๋ยวเราขอมาดูหน่อยละกันว่าเดี๋ยวจะมีการ take action อะไรนะคะ เกิดขึ้นนะ ชาวธาตุน้ำมีไพ่3ดาบจ้า 2ดาบนะคะ ยังไงคะ ก็ยังลังเลอยู่นะ แต่เรามองว่ามันมี passion อะไรบางอย่างจุดติดขึ้นมาแล้ว ตัวคุณอาจจะเดินหน้าค่ะ หลายๆคนหลายๆความสัมพันธ์เดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้ไปต่อ แต่บางคนก็อาจจะเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้าเลย ถ้ารู้สึกว่าสถานการณ์ที่อยู่ มันไม่แฮปปี้มากๆนะคะ หรือมันทำให้เราเจ็บมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยจะเป็นยังไงนะ มีไพ่ Knight of Pentacles นะคะ The Chariot ยังไงจ๊ะ 3 ถ้วย แล้วก็ Page of Cups นะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นด้วย แต่หลายๆคนก็เป็นการเริ่มต้นกับคนใหม่ๆได้นะคะ หรือเริ่มต้นกับกันเองเนี่ยแหละ แต่เรารู้สึกว่า พลังงานการสู้ พลังงานการที่แบบยังพยายามอยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังอยู่กับตรงนี้นะคะ ยังอยู่กับคุณ แล้วก็ เรามองว่าเขาก็อาจจะตอบแทนคุณด้วยการเปย์อะไรบางอย่าง หรือว่า เรียกว่า support คุณในบางเรื่องแล้วกัน อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินการเป็นอยู่อาศัยอะไรแบบนี้ การเป็นอยู่นะคะ แล้วเราก็มองว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ congrats เหมือนกัน การเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง หรือบางคนก็เป็นการ connection จากเพื่อนถึงเพื่อนนะคะ หรือการที่เราออกไป ปาร์ตี้ออกไปสังคม เราได้เจอกับกลุ่มผู้คนใหม่ๆ เราก็มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆได้เช่นกันนะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ขอดูบทสรุป outcome ให้หน่อยนะคะ มีไพ่10ไม้เท้าจ้า ชาวธาตุน้ำมีไพ่ Judgment นะคะ 3ไม้เท้า ขออีก1ใบ 5 ดาบนะคะ บทสรุป outcome เนี่ยมองว่าก็ยังมองว่าต่างคนก็ต่างเป็นคนที่สามารถที่จะไปกันต่อได้ในอนาคต คือเป็น partner เป็นคู่คิดได้ คือยังมองต่อยอดอนาคตร่วมกันได้ แต่มันต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจและความพยายามค่อนข้างมาก อาจจะต้องลดอีโก้ความมั่นใจในตัวเอง หรือว่า บางอย่างทัศนคติบางอย่างที่ควรต้องปรับจูนให้มันลงตัวกัน มันต้องปรับตรงนั้นนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะตัดสินใจไปอีกรูปแบบหนึ่งได้เนาะ มีไพ่ของการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าหลายๆคนในที่นี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการวนกลับ หรือว่าฟื้นฟูอะไรมาเริ่มต้นใหม่ๆด้วยนะคะ แต่เรามองว่าไม่ว่าเป็นการตัดสินใจยังไง มันเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผลนะของคุณในรอบนี้นะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยจ้า คำแนะนำจากไพ่นะคะ มีไพ่6เหรียญขึ้นมา มีไพ่ Queen of Swords ค่ะ ราชินีถือดาบ Justice นะคะ The Empress มันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นจริงๆนะ หลายคนเลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้า ทิ้งเรื่องราวที่มันไม่โอเคไว้ข้างหลังนะคะ แล้วเรารู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ บางอย่างเนาะ บางสถานการณ์เนาะ คุณจะตัดสินใจมันให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น ตัดสินใจให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของการให้การรับแหละ คุณอาจจะรู้สึกว่าพอแล้ว ให้เท่านี้แหละ อยากจะให้ อยากจะรับ sharing มายังไงก็แล้วแต่คุณเลยแล้วกัน แล้วแต่เธอเลยแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ มีไพ่ The Empress ขึ้นมาด้วย เพราะตัวคุณแบบคิดว่าตัวเองอะทำอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็ให้เท่าที่จะให้ได้แล้ว แล้วก็เราอะจริงๆเรามีศักยภาพในหลายๆด้านนะ ทั้งความพร้อมในเรื่องราวของการงาน การเงิน ความรัก ไม่ควรที่จะต้องมาเครียดหรือวิ่งตามกับอะไรแบบนี้แล้ว ก็เลือกที่จะปล่อยปัญหาไว้ข้างหลังก็ได้ แล้วเดินไปข้างหน้าต่อด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะพยายามมองข้ามปัญหา หรือบางคนอาจจะเลือก move ไปเลยด้วยตัวคุณเองคนเดียวอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเป็นลัคนาราศีของเขากันนะคะ จะเป็นราศีอะไรนะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ ชาวราศีกรกฎอีกแล้ว โอ้โห ขออีกหนึ่งราศี โอเค ชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุลนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำก็เป็นกำลังใจให้นะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รับเอาแต่พลังงานบวกๆไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หัวข้อนี้ก็อยากมาเรียกว่าให้คุณรีความรู้สึกของตัวเองอีกรอบหนึ่งละกัน ว่าคุณรู้สึกยังไงจริงๆนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกับในคลิปนี้ก็ได้นะ ก็ลองทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วเลือกเดินหน้าในทางที่ตัวเองแฮปปี้มีความสุขนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวสองแล้วก็ชาวธาตุน้ำทุกๆท่านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ